สวัสดีครับ ผมเพชรนิรุตบางมาของสันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บรูโน่บรูโน่
อยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
ที่
อุบลนะครับ
อุบลที่เดิม มีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีเพชรมรกตมีหลายคนครับพี่ๆน้องๆในค่าย
เพื่อน้องๆในค่ายพี่ๆช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ยี่สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบุลเลอร์นะ ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก ศึกษาเก่งมาต่อยบุลเลอร์ยัง
ครับผม
เขามวยสไตล์
ฝีมือเข่านิดๆครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูดูบนเวทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์ไป เดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเวเดียว ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเดวิด WMC ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สามวันนี้ต่อยร้อยสี่เจ็ดเนาะแล้วต่อสองปอนด์ด้วย
ครับผม
ไหวไหม
ก็น่าจะไหวอยู่ครับ
อ่า เมื่อเช้ามาเป็นไงรถเท่าไหร่
ลดปอนด์หนึ่งครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
อันนี้คู่ที่สี่นะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
จากบรูโน่
ก็ประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณหกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
เชียงรายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
คู่ที่สี่ช่องสาม
เต็มอ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ โอเค
สวัสดีครับ
วันนี้เราเจอกับเพชรบังบรูโน่นะ
ครับ
เคยปะทะกันบ้างยัง
ไม่เคย
วันนี้เราได้สองปอนด์เลยนะเขาร้อยสี่เจ็ดเราร้อยสี่เก้าวันเช้าเราลดไปเท่าไหร่
ครับผม จุดสี่
ผ่านฉลุยเลย เราก็ซ้อมอยู่ตรงนี้เนี่ยแถวๆนี้
ครับผม เป็นเก้า
บินเก้านะของอ่าพี่ดอนนะนะกี่วันรอบนี้
ก็เดือนกว่าๆเลย
เราเป็นมวยยังไง
ฝีมือ
ฝีมือไอ้นู้นน่าจะเป็นเข่าไหม
ครับไม่น่าจะ
คล้ายๆกัน ความสูงความยาวน่าจะไล่เลี่ยมั้งเราสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยแปดสิบ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบ สิบเก้า
ชกมารวมๆหกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีสามไฟต์หลังเราชนะกี่ที
ก็หกสิบ ชนะเพิ่งกลับมาได้สองไฟต์
สองไฟต์ก็เป็นไงผลงานสองไฟต์นี้
ชนะสองไฟ
ชนะรวดเลยล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
วันนี้ก็ร้อยสิบเก้านะ คุมไหมคุมไหม
ก็คุมประมาณสองสามกิโล
สองสามกิโลกลางวันนี้เราก็ชก เคยชกไหม
เคย
ไม่มีปัญหาเอาละลูกหลานจากจังหวัด
ไม่มีปัญหา ทุกก้า
อ่ะบอกไปครับหน่อยสงกล้าคูซี่ช่องสร้างครับ
ก็เป็นน้องจากทุกก้าจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอจุดีน.